หลายๆคนเนี่ยก็สงสัยนะผมว่าครบรอบ ห้าจุดห้า ปีเนี่ยหรือว่าไลฟ์สดครั้งต่อไปเนี่ยจะจัดขึ้นอีกทีเนี่ยตอนไหนนะฮะ โดยถ้าเราเข้าไปดูเว็บ One Piece Day นะผมก็บอกมาแล้วผมกำหนดการนะผม One Piece Day ยี่สิบสี่ นะฮะก็ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะผมจะจัดขึ้น สอง วันนะฮะนั่นคือวันที่ สิบ เดือน แปด แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด นั่นเองนะผม โดยวันที่ สิบ เนี่ยมันมีอะไรพิเศษพิเศษอยู่นะผมนั่นก็คืองานแข่งนะผมทัวร์นาเมนต์นะฮะเกม One Piece Bounty Rush นะผมครั้งที่สองนะครั้งแรกเนี่ยถ้าใครจำได้นะผมก็จัดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนั่นเองนะผมซึ่งวันนั้นเนี่ยมีไลฟ์สดด้วยนะผมหลังจากงานแข่งเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็ไลฟ์สดทันทีเลยนะฮะโดยวันนั้นจะมีการเปิดตัว EX ตัวใหม่นะครับผมซึ่งเป็นตัวแรกของครบรอบเอ่อสี่ปีนะผมนั่นก็คือคิดรอนั่นเองนะฮะแล้วคราวนี้เนี่ยถึงวันเวลาอาจจะไม่ตรงกันหน่อยเนี่ยมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมว่าตัวละคร EX ตัวต่อไปที่จะเข้าเกมมาใน One Piece Bounty Rush เนี่ยก็คือจะมาในวันที่ สิบ เดือน แปด นั่นเองนะแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ไอ EX วันที่ สิบ เดือน แปด อันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวแรกนะอาจจะเป็นตัวสุดท้ายก็ได้นะเพราะว่าคิดรอเนี่ยก็มาตอนปลายเดือนกรกฎานะผมแล้วก็อีกอย่างเนี่ยถ้าใครจำได้นะผมตัวละครอย่างนิกะเนี่ยก็เข้าเกมมาในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานู่นเลยนะฮะอืมเวลามันไม่เหมือนกันเลยนะผมแต่ว่าผมแทรกอะไรเล็กๆน้อยๆนะผมหนวดดำเนี่ยเกิดวันที่ สาม สิงหานะฮะแค่พูดเฉยๆครับผม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเอาเป็นว่าผมว่าวันที่ สิบ เดือน แปด นะผมวันที่ สิบ สิงหาเนี่ยผมว่ามีการไลฟ์สดแน่นอนนะฮะ แล้วก็รับประกันได้เลยว่ามี EX มาแน่นอนผมนะวันนั้นนะฮะเพราะเป็นงาน One Piece Day สักอย่างนะผมต้องยิ่งใหญ่แน่นอนนะผมและตัวละครที่สมน้ำสมเนื้อนะผมก็ไม่อยากจะพูดอย่างนี้นะผมผมเพราะผมคิดว่าไอตอนที่ไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะผม One Piece Day เนี่ยคิดว่านิกะจะมานะวันนั้นผมสรุปเป็นคิดรอนะฮะ เฮ้คราวนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมอาจจะเป็น S Hawk ก็ได้นะใครจะไปรู้นะผมเว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
เอถ้าจะให้คาดเดาธีมตัวละครที่จะมาในครบรอบ ห้าจุดห้า ปีเนี่ย มีอยู่ สองธีมที่ผมคิดไว้นะผมธีมแรกเลยก็คือมี S Snake นะใช่ไหมตัวต่อไปเนี่ยก็เป็น S Hawk นะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยหนวดดำสองผลนั่นเองนะผมเหมือนเป็นช่วงตอนที่หนวดดำเนี่ยบุกไปหาโบอานั่นเองนะพวก สาม ตัวละครนี้เนี่ยก็มีบทเด่นสุดๆเลยนะฮะผมแล้วก็อีกธีมหนึ่งนะผมหลายคนอาจจะเห็นด้วยกับธีมนี้มากกว่านะนั่นก็คือธีมที่ มีเอสเน็กมีเอสฮอกอีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคิซารุก็ได้นะผมหรืออาจจะเป็นลุจิอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาคเกาะ Egghead แล้วก็เป็นไปได้นะผมอย่างเช่นการมาของลูฟี่ร่าง Egghead เนี่ยก็อาจจะเป็นคำตอบนะแล้วก็ไอไอคอนของน้องเอสเน็กนะผมที่เป็นไอคอนแรกของกิจกรรมนะฮะที่เป็นรูป Egghead นะผมอันนั้นก็อาจจะเป็นการยืนยันแล้วก็ได้นะว่า EX อีกสองตัวเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครจากภาค Egghead ก็เป็นไปได้นะเพราะงั้นหนวดดำก็พับเก็บไปก่อนอีกแล้วนะผม โอเคนะผมก็รอลุ้นแล้วกันนะผมวันที่สิบเดือนสิงหานะฮะอาจจะเป็นตัวต่อไปหรือไม่ก็เป็นตัวสุดท้ายก็ได้นะผมรอลุ้นได้เลยนะที่แน่ๆเนี่ยมีไลฟ์สดแน่นอนผมเตรียมเพชรกันให้พร้อมนะก็ถ้าใครคิดว่าเป็นธีมแรกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะผมหรือว่าใครไปคิดว่าเป็นธีมที่สองเนี่ยก็คอมเมนต์กันดูได้เลยนะผมแสดงความเห็นได้เต็มที่เลยนะฮะโอเควันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ